จากร้านตัดผมเล็กๆในตลาดธรรมดาธรรมดากลายเป็นว่าสามารถขายสินค้าได้ทั่วประเทศมีลูกค้าแบบ unlimit เลยครับจากการทำ TikTok โค้ชบีมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งนะครับเขาเปิดร้านตัดผมเล็กๆขนาดหนึ่งคูหาแบบอาคารพาณิชย์ทั่วไปในตลาดนี่แหละครับแรกเริ่มเดิมทีนะครับก็ตัดผมให้บริการตัดผมธรรมดาธรรมดาครับแต่เชื่อไหมครับตอนนี้นะครับไม่ใช่ร้านตัดผมธรรมดาอีกต่อไปแล้วครับเพราะคุณโจ้นี่นะครับเขามาสร้างตัวตนขายของบน TikTok ครับแล้วสิ่งที่เขาขายก็ไม่ได้ออกจากอาชีพเขาเลยนะครับเขามาขายแบตเตอเลี่ยนตัดผมครับเขามาเปิดช่อง TikTok แล้วก็ให้ความรู้คนเกี่ยวกับวิธีการตัดผมทรงต่างๆแนะนำวิธีการใช้แบตเตอเลี่ยนสอนการใช้แบตเตอเลี่ยนครับแล้วก็ติดตะกร้าขายแบตเตอเลี่ยนค่อยๆสะสมฐานผู้ติดตามมาระยะหนึ่งแล้วนะครับถ้าตอนนี้ก็สักประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนแล้วจากที่เคยมีรายได้แค่รับตัดผมในตลาดทั่วไปตอนนี้เขาสามารถขายของได้ทั่วประเทศก็จากการทำ TikTok นี่แหละครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีธุรกิจเล็กๆในท้องถิ่นมีร้านเล็กๆในตลาดแล้วอยากขยายตัวไม่อยากจะจำกัดวงการขายของตัวเองอยู่แค่ในตลาดคุณมาทำ TikTok เถอะครับเชื่อโค้ชบีโค้ชบีพลิกชีวิตหลายธุรกิจมานักต่อนักแล้วนะครับบางคนขายของในแค่ตลาดนัดวันหนึ่งได้กำไรแค่หลักร้อยเท่านั้นเองครับแต่พอมาขายบน TikTok ได้วันละหลายหลายพันจนถึงวันละหลักหมื่นก็มีมาแล้วบางคนเป็นมนุษย์เงินเดือนไม่มีธุรกิจอะไรเลยครับรับเงินเดือนเดือนละหมื่นห้าสองหมื่นแต่พอเริ่มผันตัวเองมาหารายได้จาก TikTok ก็สามารถมีรายได้หลักหลายหลายหมื่นจนถึงหลักแสนต่อเดือนก็เต็มไปหมดครับอย่าด้อยค่าตัวเองนะครับร้านเล็กๆก็สามารถโตได้บน TikTok ถ้าตั้งใจทำมันจริงๆโค้ชบีพิสูจน์ให้คุณเห็นแล้วครับว่าร้านตัดผมเล็กๆในตลาดแต่กลับกลายเป็นว่าขายของได้ทั่วประเทศเรื่องข้อจำกัดของพื้นที่ไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไปคุณสามารถปังได้จาก TikTok โดยไม่ต้องเสียเงินยิง ad แม้แต่บาทเดียวถ้าคุณทำมันถูกวิธีถ้าคุณสนใจอยากทำ TikTok แบบถูกวิธีนะครับคุณมาเรียนกับโค้ชบีได้นะครับคอร์ส TikTok ของโค้ชบีมีสองแบบแบบออนไลน์แล้วก็แบบสอนสดแบบออนไลน์เนี่ยคือเป็นคอร์สพร้อมเรียนทันทีเลยนะครับสมัครปุ๊บแอดมินจะดึงคุณเข้ากลุ่มเข้าไปเรียนได้ทันทีบริหารจัดการเวลาเรียนเองได้เลยสะดวกเช้าก็เรียนเช้าสะดวกเย็นก็เรียนเย็นสะดวกหัวค่ำก็เรียนหัวค่ำแล้วแต่คุณเลยครับเรียนซ้ำได้ตลอดเวลาไม่มีหมดอายุเป็นคอร์สตลอดชีพนะครับเรียนกันจนกว่าคุณจะขายดีสอบถามได้จนกว่าคุณจะได้รายได้หลักแสนต่อเดือนกันเลยทีเดียวและอีกแบบหนึ่งนะครับคือแบบสอนสดเจอตัวโค้ชบีเป็นๆจับมือทำแบบในห้องเรียนนะครับโค้ชบีจะจัดขึ้นรอบต่อไปนะครับในวันอาทิตย์ที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับที่กรุงเทพครับโรงแรมวาเลียถนนสุขุมวิทซอยยี่ สิบสี่ สอนกันวันเดียวจบนะครับ ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น เก้าโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นเลยครับ และถ้าใครนะครับเรียนสอนสดกับโค้ชบีนะครับ โค้ชบีจะแถมคอร์สออนไลน์ที่เมื่อสักครู่โค้ชบีพูดถึงเนี่ยให้กับคุณไปด้วยครับ เพื่อให้คุณนะครับสามารถไปเรียนเสริมเพิ่มเติมได้อีกนะครับ และในวันที่สอนสดกันในวันนั้นนะครับโค้ชบีจะตั้งกล้องครับบันทึกคลิปการสอนสดในวันนั้นครับเพื่อให้คุณสามารถกลับไปเรียนย้อนหลังทบทวนได้ตลอดเวลาไม่มีหมดอายุเช่นกันนะครับและโค้ชบีจะมีหนังสือเล่มนี้ครับแจกให้คุณด้วยในวันเรียนนะครับชื่อหนังสือว่าจากศูนย์สู่ล้านด้วย TikTok เป็นหนังสือที่สรุป keynote สำคัญครับของการทำ TikTok ตั้งแต่เริ่มต้นจากศูนย์จนคุณมีรายได้หลักล้านต่อเดือน ถ้าคุณสนใจนะครับผมอยากเรียนสดๆกับโค้ชบีก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยนะครับและใครที่เรียนคอร์ส TikTok กับโค้ชบีไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์หรือแบบสอนสดนะครับโค้ชบีกล้าการันตีอย่างนี้เลยนะครับว่าถ้าคุณทำตามที่โค้ชบีสอนทุกประการนะครับใครที่เป็นนายหน้า TikTok การันตีรายได้ที่ หนึ่งแสนบวกบวกต่อเดือน ใครที่เป็นเจ้าของสินค้าเองมีสินค้าเองหรือเป็นเจ้าของแบรนด์เองนะครับการันตีรายได้ที่ หก ล้านบวกบวกต่อเดือนนะครับกล้าพูดตรงนี้เลยนะครับว่าคอร์ส TikTok โค้ชบีเป็นคอร์สที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับถ้าสนใจอยากเรียน TikTok กับโค้ชบีทักแชทเข้ามาสอบถามแอดมินได้เลย และถ้าใครดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับจิ้มไปที่หน้าช่องของโค้ชบีนะครับแล้วจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์โค้ชบีทักแชทเข้ามาถามแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์